การฝึกใจให้สงบจึงเปรียบเสมือนการเดินทางกลับบ้าน บ้านแท้จริงของใจคือความสงบ แต่เราหลงออกไปไกลเพราะความคิดและอารมณ์ เราไล่ตามสิ่งที่อยู่นอกตัวจนเหนื่อยล้า ทั้งที่ความสงบอยู่ใกล้แค่ในลมหายใจ ทุกครั้งที่เราหยุดและกลับมารู้สึกถึงลมหายใจ ใจจะเหมือนได้กลับบ้าน ได้พัก ได้หยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก และนั่นคือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเบาสบายที่สุด ความสงบไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่มีปัญหา แต่คือการมีปัญญามองเห็นว่า ปัญหาก็เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เข้ามาแล้ว ก็จะผ่านไป เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า ไม่มีเมฆก้อนใดคงอยู่ตลอดไป ใจก็ไม่จำเป็นต้องยึดกับก้อนเมฆแห่งความทุกข์นั้นเช่นกัน ถ้าเราเลือกที่จะมอง เราจะพบว่าฟ้ายังกว้างใหญ่และโปร่งใสเสมอ ไม่ว่าเมฆจะหนาทึบแค่ไหน ฟ้าก็ยังคงอยู่ตรงนั้นไม่เคยหายไป ใจก็เช่นเดียวกัน ต่อให้เต็มไปด้วยความทุกข์ชั่วขณะ แต่ความสงบแท้จริงก็ยังอยู่ลึกลงไปในใจเราเสมอ เมื่อเราฝึกปล่อยวาง เราจะเห็นว่าใจที่สงบคือกำลังที่แท้จริง มันทำให้เราไม่หวั่นไหวเมื่อโลกเปลี่ยน ไม่อ่อนแอเมื่อชีวิตสั่นสะเทือน และไม่หลงลืมคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ใจที่สงบไม่เพียงทำให้เรามีความสุข แต่ยังส่งต่อความสุขและความอบอุ่นให้กับคนรอบข้าง เพราะเมื่อใจเราอ่อนโยน คำพูดก็อ่อนโยน การกระทำก็อ่อนโยน และสิ่งนี้เองที่จะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงโลกเล็กๆรอบตัวเรา ดังนั้น ปล่อยวางไม่ใช่เพียงหลักธรรม แต่คือหนทางของการใช้ชีวิต เป็นประตูที่เปิดไปสู่ความสุขอันแท้จริง และเป็นหนทางที่ใครก็ตามสามารถเดินได้ ไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน หรือผ่านอะไรมาก็ตาม ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ และทุกครั้งที่เรายอมวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ใจก็จะได้กลับมาเบา กลับมาสงบ และกลับมามีอิสระอีกครั้ง ปล่อยวางคือการเริ่มต้น และเป็นหนทางที่พระพุทธองค์ได้ชี้ไว้ชัดเจน เพราะแท้จริงแล้วทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามกฎแห่งไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้อย่างลึกซึ้ง ใจเราจะค่อยๆยอมรับได้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายและลมหายใจนี้ก็เพียงชั่วคราว เพียงแค่เรายังหลงยึด ความทุกข์ก็ยังตามติดไม่ห่าง อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วน